ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้าสินนะคะน้าสินเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อเลขไว้แล้วฝันดีพี่น้องฝันว่าย่าทรายเขานะคะทรายเขาจะเอาเขาใส่กองคิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้ว เลขที่ซื้อไว้มีแค่สองคู่นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะนะคะนนทิยามาเจอน้าสินเพิ่นขายลอตเตอรี่เบอร์ได้ขายดีค่ะ
จ้ะ อันแปดห้าห้าแปด
งวดนี้ โอ้ดังทั่วประเทศไทยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะกับเจ็ดหกศูนย์เออดัง
อืม เอ้า คือเป็นแต่เมิดไว้แท้
ค่ะ
อืมเอามาเต็มแผงปะ
อาม่าสองกล่องหกร้อยใบจ้ะ
เหลือซ้ำนี่
เหลือซ้ำนี่ค่ะ
อืมงวดนี้เป็นตะไคร้
บางหัน เออบางหันก็เจ้าถือรางวัลที่สี่นำ
บ่บ่หอนมือเลข บ่
แม่น
แผงนี่เคยมีรางวัลที่หนึ่งบ่
เคยมีแต่สองงวดหา <laughs> เคยมีรางวัลที่สองงวดที่หาแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งท่านได้มา
ฮะ เคยมีรางวัลที่สองกับรางวัลที่ห้า
สองถึงหาถึงว่าหมดแล้วจ้ะ
รางวัลที่สองรางวัลที่สามที่สี่ที่ห้าแต่รางวัลที่หนึ่งยังไม่มา
แม่น ยังยัง
สิบ่มางวดสิบ่มางวดนี้บ่
นี่ละ เอามามางวันนี้จ้ะ
อ่า สาเหตุที่ตั้งกล้องขออนุญาตหน้าแล้วตั้งได้ยินว่าน้าสินว่าซื้อเลขไว้ฝันว่าได้เฮ็ดหยังก่อค่ะ
ฝันว่าเห็นยานางทรายเขาอยู่ข้างเล่า
อืม
จ้ะหนึ่งเขาแล้วก็ทรายเขา
เพิ่นทรายเขาย่าเพิ่นเป็นคนมักเลขบ่
ทรายเขา ยายพูดเรามักเด็กว่าพูดดำไหม
โอ้เราก็ซื้ออยู่
อืมแต่เราบ่ค่อยมักปานใดเราซื้อ
เพิ่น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 ได้เลขบ่ฝันว่าเพิ่นทรายเขา
จักบ่รู้ฝันเมื่อคืนนี่บ่รู้คือกันจ้ะฝันเมื่อคืน
แต่แต่ว่าน้าสินซื้อเลขตัวใดไว้
ซื้อเลขไว้สามหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้ากับเก้าห้าหนึ่งไว้
เก้าห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าซื้อไว้สามคู่
อ่า แม่น
แล้วก็ฝันเห็นยาทรายเขา
แม่น
อ้าเลขมันบ่เข้าแล้วติ
มันสิเข้าบ่รู้คือกันว่าสิเข้าบ่เข้า
อื มซื้อไว้สามคู่นี่มันบ่ค่ะงวดที่ผ่านมาน่าซื้อบ่
งวดที่ผ่านมานั่นบ่ถือดอกถือซาวบาทก็บ่ได้ทุนดอกแต่ว่าเลขมันเข้าอยู่แต่ว่าก็ของเอาบ่เป็นจ้ะ
อืม อืมแล้วงวดนี้ซื้อไว้คันคันสิเว้าตรงๆเลขตัวท้ายมันแค่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเนาะ
แม่นค่ะ
สามหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแล้วก็เก้าห้าหนึ่งเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เห็นยาทรายเข้ามันบ่เข้าแล้วติเลขนะ
จ้ะ เลขสิเข้าแล้วล่ะคิดว่างวด
ตรงกันกับแม่เพื่อนแหมแม่เพื่อนเสี่ยงเลข
จ้ะ
หนึ่งห้า
เลขสิเข้าแล้วล่ะงวดนี้
เสี่ยงเลขหนึ่งห้าฝันว่าได้ขนเขาเขาเป็นกระสอบนะแหมเขาเปลือกไหม
แม่น แต่ว่าเลขสิเข้าอยู่ดอกงวดนี้
อื
คิดว่า
มฝันดีให้เนาะ
แม่น
เราสิไปซื้อเอกชนอีกบ่
บ่ต้องไปซื้อหลายตัวซื้อส่ำนั้นล่ะตัดไปตัดมา
เอ เอก เอกชนไปซื้อบ่บัดนี้
ฮะ
เอกชนสิไปซื้อบ่ฮึฮึดึงแต่สลากไว้
ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วโอ้โอ้เว้าแรงบ่ได้
<laughs> แม่น <laughs>
ซื้อแล้วซื้อทั้งรัฐบาลซื้อทั้งเอกชนพี่น้อง
จ้า แม่นซื้อเอกชนแล้ว
ซื้อแค่คันเลขสองตัวก็แค่หนึ่งห้าห้าหนึ่งมันบ่
แม่นค่ะ
นะคะ ขอบคุณน้าสินหลายๆที่แบ่งปันให้
จ้าจ้า
เอฟ ซี โชคดีกับน้าสินนะคะ ถ้าออกห้าหนึ่งหนึ่งห้านนทิยาตามถึงบ้านนะคะ อยู่ในหมู่บ้านเฮานี่แมันบ่
แม่นจ้ะอยู่นี่ล่ะคนบ้านนี่ล่ะจ้ะ
อืม นะคะ
ถูกแล้วก็มันๆนำกันเด้อจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
จ้
แต่ว่าสลากซื้อไว้แต่หลายมื้อแล้วบ่
แม่น หึ
อัน
สลากนี่ดึงไว้ว่างมื้อก่อนนี่
ดึงไว้มื้อก่อน แต่ว่าเอกชนซื้อไว้มื้อนี้ป๊าดฝันดีเด้อเนาะฝันว่าเขาเจ้าทรายข้าวย่าทรายข้าวปกติน้าสินเลี้ยงย่าแม่นบ่
แม่น แต่ว่า บ่ได้ไอ้อยู่นำกันล่ะ
อืมอยู่นำกันเพิ่นซื้อไว้แล้วพี่น้อง
สี่สองก็ยังหนึ่งสี่สองก็ยัง
ซื้อเลขสามตัวซุมนี้ไว้เห็นบ่
อื
สามหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าเก้าห้านี่ล่ะซื้อไว้นี่นี่ซื้อไว้นี่เห็นบ่
ม อ่าที่ว่าเน้นหนึ่งห้าห้าหนึ่งมันบ่เลขสองตัวโอ้พี่น้องเพิ่นย้านบ่เชื่อเพิ่นเอาฮอดหลักฐานให้เบิ่ง
แม่นแม่นแม่น นี่ล่ะ ตายใส่คนจีนบ่
อืม
บัดคนเลยแล่นไปเบิ่งเขาเลยว่าคือเป็นวิญญาณบัดนี้พอไปเบิ่งแล้วเฮียนสามหลังเขาม้างออกไปแล้วพร้อมกันม้างออกไปแล้ว
เอาห้าใบเด้อ
ม้างออกไปแล้วเขาเลยว่าเอ้า
สี่สามสองสองสาม
เฮียนเขาเจ้าคือบ่ขายคือม้างเฮียนหลังบักงามเขาว่าเขาเจ้าแล้วม้างออกไปแล้วสามหลังพร้อมกันเขาเลยตีเป็นหนึ่งสามหาหนึ่งหาสามไปจังซี่ล่ะ
อืม
สามหนึ่งหาไปจังซี่นั่นล่ะเขาเรียกว่าเลขสามตัวหมุนอยู่ในหัน
อืม
เฮียนเป็นหยัง
อืม
เฮียนเขาเจ้าย้ายออกไปหม่องใหม่
บ่เฮียนมันเฮียนตีเป็นหยังเป็นห้าบ่
เฮียนก็ตีเป็นห้าสามหลังก็ตีเป็นสามแต่ว่าเขาว่าผู้ชายตายใส่ผู้หนึ่งเขาเลยตีเป็นหนึ่งแต่บ่เห็นศพ
อ๋อ
เลยเป็นสามห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าวนไปอยู่ในหั้นอื
แม่นสามหนึ่งห้าอยู่ในหันล่ะวนอยู่ในหัน
ม